ครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้คุณครูจะแนะนำให้นักเรียนนั้น ได้ทำ live worksheet ซึ่งเป็นแบบทดสอบก่อนเรียนก่อนนะครับคุณครูจะแนะนำวิธีนะครับสำหรับนักเรียนที่ยังไม่ได้เข้าในชั้นเรียนนะครับก็ทดลองนะครับคลิกไปที่ไลน์ของตนเองนะครับ <coughs> สมมุติว่านักเรียนนะครับเห็นพบว่า มีคุณครูได้ส่งนะครับแบบทดสอบก่อนเรียนเรื่องการหารยาวให้กับนักเรียนทำก่อนนะครับจำนวนสิบข้อนะครับขอครับนักเรียนครับก็ลองคลิกเข้าไปหรือใช้นะครับคอมพิวเตอร์หรือว่าโทรศัพท์สมาร์ทโฟนของเรานะครับคลิกเข้าไปยังลิงก์ต่างๆลิงก์ตรงนี้นะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับลิงก์ก็จะพาเรานะครับไปยัง live worksheet ของคุณครูที่ได้ทำไว้นะครับซึ่ง ในช่วงที่รอนี้นะครับจากนั้นนักเรียนครับเปิดดูให้ครบว่าแบบทดสอบก่อนเรียนเรื่องการหารคณิตศาสตร์ชั้นป สี่ จริงไหมนะครับอ้าวโรงเรียนอนุบาลเออใช่ของเราจริงๆด้วยนะครับอ้าวทีนี้นักเรียนครับแล้วก็ดูให้จนครบนะครับนักเรียนเห็นปุ่มนะครับสีฟ้าที่อยู่ด้านล่างนี้เรียกว่าปุ่ม finish นะครับถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วกดคลิกอย่างนี้ได้เลยนะครับเมื่อนักเรียนลองทำดูนะครับอ่าคุณครูจะทดลองนะครับโดยเป็นเด็กชื่ออ่าเด็กชายเด็กชื่อเด็กชายเด็กชายธรรมศักดิ์นะครับอ่าคุณครูสมมุตินะครับคุณครูเขียนไปชั้นป สี่ นะครับชั้นป สี่ คุณครูก็เขียนว่าป สี่ นะครับป สี่อ่าเดี๋ยวคุณครูเขียนให้ถูกนะปปา นะปปาแล้วก็เลขสี่เลขที่นะครับอ่าอุ้ยคุณครูลืมบอกว่าสี่ทับอะไรสี่ทับอ่าสี่ทับสี่นะครับเลขที่หนึ่งอ่าเด็กชายธรรมศักดิ์นะสี่ทับสี่เลขที่หนึ่งทีนี้เด็กชายธรรมศักดิ์จะทำยังไงนะครับถึงจะตอบได้เมื่อเขียนเสร็จแล้วอ่าเด็กชายธรรมศักดิ์เอามือไปกดเฮ้ยโอ้ยเลขยากจัง สองพัน หารด้วยเก้าน่าจะได้สองร้อยนะเด็กชายธรรมศักดิ์กดข้อขอไข่ดูเอ๊ะจะถูกไหมเนาะเด็กชายธรรมศักดิ์ข้อสองข้อสามเด็กชายธรรมศักดิ์ก็ลองทดสอบนะครับต่อไปเลยการคลิกเข้าไปนะครับจะเห็นว่าสีนั้นเริ่มเปลี่ยนนะครับอ้าวเด็กชายธรรมศักดิ์ก็กดโอ้ยข้อนี้ยาวจังเลยก็ ขอเดาได้ไหมเด็กชายธรรมศักดิ์นะฮะอ้าวดูข้อแปดวิข้อนี้ซื้อขายซื้อโอ้ยฉันลองกดเล่นๆเหมือนซื้อหวยได้ไหม นะฮะเด็กชายธรรมศักดิ์ก็กดไปเรื่อยๆอ้าวทีนี้อยากรู้คำตอบของเด็กชายธรรมศักดิ์ไหมนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับมาดูตรงไหนครับถึงจะเจอครับด้านล่างสุดเลยนะครับตรงนะฮะตรงกลางด้านล่างสุดนะครับอ่าไม่ถือว่าสุดนะเป็นปุ่มสีฟ้าฟินิชนะครับลองกดมาดูนะครับนะก็จะประมวลผลให้คะแนน นี้ทำยังไงครับ คะแนนจะปรากฏนะครับ เรามาคลิกที่ check my answers นะครับคลิกไปหนึ่งครั้งนะครับ เด็กชายธรรมศักดิ์ตอบถูก ข้อที่ถูกจะเป็นสีเขียวนะครับโอ้ว้ายได้เพียงแค่สองคะแนนเองเด็กชายธรรมศักดิ์แล้วทำยังไงดีนะครับสำหรับเด็กชายธรรมศักดิ์ส่งนะครับ print screen หน้าจอแบบนี้นะครับ ส่งมาที่ไลน์ของนะครับโรงเรียนส่งกลับมาที่ห้องเรียนของตนเองนะครับ แล้วก็ทดลองส่งดูนะครับ เด็กชายธรรมศักดิ์ก็แคปหน้าจอแล้วก็ส่งไปแล้วนะครับ สมมุตินี่ก็คือในส่วนที่ส่งนะครับ สวัสดีนะครับสำหรับการทำแบบทดสอบก่อนเรียนขอให้นักเรียนโชคดีได้เต็มสิบกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ